สวัสดีค่ะ ISSEY MIYAKE Lovers ทุกท่านนะคะ ต้อนรับเทศกาลแห่งความสุข Festive Season ที่กำลังจะมาถึงนี้ หลาย ๆ ท่านคงกำลังเตรียม Get Look เพื่อให้อินไปกับโมเมนต์พิเศษนี้ หรือบางท่านอาจจะกำลังมองหาของขวัญชิ้นพิเศษ มอบเป็นรางวัลให้กับตัวเอง หรือมอบให้กับคนสำคัญของคุณ แทนความหมายและความรู้สึกดี ๆ กันอยู่ใช่ไหมคะ รายการ Behind the Genius ใน อี พี นี้เราได้คัดสรรหลากหลาย Collection Hot จากแบรนด์ดีไซน์ระดับโลก ISSEY MIYAKE เพื่อเฉลิมฉลองเตรียมต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงในสไตล์ Greetings in Gold ด้วยเฉดสีเหลืองทองที่สื่อถึงความทันสมัย ความหรูหรา ความสว่างไสว และมีชีวิตชีวา ซึ่งนอกจากจะโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว ยังสามารถสะท้อนตัวตนของผู้สวมใส่ได้อย่างแท้จริง เพื่อเป็นไอเดียแนะนำในการเลือกซื้อเป็นของขวัญสุด perfect ในโอกาสพิเศษพิเศษแบบนี้ จะมีรุ่นไหนบ้างไปชมกันเลยนะคะ เริ่มกันที่รุ่นแรกนะคะกับ ที โอ Light Gold Iconic Collection ในเฉดสีใหม่ล่าสุดแห่งปี ที่ได้รับกระแสตอบรับแรงเกินต้าน จนสินค้าโซเอาหมดไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งตอนนี้เราได้สินค้าโควต้าพิเศษจากทางญี่ปุ่นนำเข้ามาเพิ่มแบบจำนวนจำกัด แน่นอนค่ะว่านาฬิการุ่นนี้โดดเด่นด้วยไอเดียสร้างสรรค์บนแนวคิด นาฬิกาที่เหมือนดั่งงานแกะสลักบนชิ้นโลหะ ที่ไร้ซึ่งการปรุงแต่งใดๆ สะท้อนให้เห็นถึงความงดงามอันบริสุทธิ์ของวัสดุตัวเรือน ด้วย index แบบเซาะร่องได้อย่างมีเสน่ห์ พร้อมด้วยเฉดสี Light Gold ในแบบ Unisex Perfect Size ขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตร ที่ไม่ใหญ่เกินไปสำหรับผู้หญิง และไม่เล็กเกินไปสำหรับผู้ชายค่ะ รุ่นถัดไปนะคะคือ W Hikari Gold Exclusive Edition ที่นำเอาคอลเลคชันสุดชิคอย่าง W Original มาสานต่อในแบบ Luxury Sport โดยนำแรงบันดาลใจจากประกายแสงสีทองของ Moonlight Gold มาถ่ายทอดลงบนรายละเอียดของนาฬิกา ตัดกับตัวเรือนและสาย Stainless Steel Hard Coating สีดำ ที่ให้ความรู้สึกถึงค่ำคืนอันเงียบสงบ ในตัวเรือนขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร ด้วยดีไซน์คอนเซปต์ Minimal Masculine ผสานความเรียบง่ายตามแบบฉบับดั้งเดิมของชาวญี่ปุ่น เข้ากับความล้ำสมัยของโลกอนาคต จากแรงบันดาลใจในการออกแบบรถยนต์ ที่จะช่วย match look เพิ่มความสปอร์ตหรูได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ มาต่อกันที่รุ่น Ellipse Mini Gold ในตัวเรือนแบบ Small Size โดดเด่นด้วยตัวเรือนรูปทรงวงรี ที่ได้แรงบันดาลใจจากรูปเรขาคณิตที่มีความละเอียดอ่อน และมีเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วยแนวคิดแบบมินิมอลในการดีไซน์อย่างพิถีพิถัน ทำให้เกิดความสมดุลระหว่างตัวเรือนทรงรี และการเดินของเวลาเป็นวงกลมได้อย่างลงตัว มาในตัวเรือนสีทอง หน้าปัดสีขาว match เข้ากับสาย mesh สีทองที่ดูหรูหรา สำหรับใครที่กำลังเล็งรุ่นนี้อยู่นะคะ อาจจะต้องรีบจับจองหน่อย เพราะสินค้าเหลือเพียงไม่กี่เรือนแล้วค่ะ ต่อกันที่รุ่นที่ สี่ กับ twelve Natural Base อีกหนึ่ง Iconic Collection ที่ได้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติในแบบ Earth Tone โดดเด่นด้วยสายหนังสีเบจที่ผสานเข้ากับดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของ twelve ด้วยกระจกและขอบหน้าปัดด้านใน ที่ออกแบบให้เป็นเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากัน สิบสอง ด้าน แทน index บอกเวลา มีให้เลือก สอง ขนาด คือ สามสิบแปด มิลลิเมตร และ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร จึงเหมาะมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญชิ้นพิเศษ เพื่อมอบให้กับคนพิเศษ และตัวคุณเองได้สวมใส่คู่กันค่ะ และรุ่นสุดท้ายกับ Collection C Series ในแบบสายสีเบจที่สะท้อนถึงพลังแห่งการสร้างสรรค์ จากแรงบันดาลใจที่ไม่สิ้นสุด กับความท้าทายในการออกแบบนาฬิกาโครโนกราฟ แต่ยังคงไว้ซึ่งดีไซน์ที่เรียบง่าย ปราศจากองค์ประกอบที่ไม่จำเป็น เน้นเส้นสายและตัวเลขที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบ Pure Chronograph บนตัวเรือนขนาด สี่สิบสอง มิลลิเมตร ที่ Mix and Match ได้หลากหลายแบบ ช่วยอัพลุคสร้างสไตล์ให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะสำหรับ IsseyMiyake Lovers ท่านใดที่กำลังมองหาของขวัญชิ้นพิเศษ เพื่อส่งมอบความสุขให้กับตนเอง หรือส่งมอบแทนความรู้สึกดีๆ ให้กับคนพิเศษของคุณ ก็สามารถแวะไปเลือกชมและช็อปนาฬิกาหลากหลาย Collection Hot ได้ที่เคาน์เตอร์นาฬิกา IsseyMiyake ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทุกสาขา หรือช็อปง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ trocadero time dot com นอกจากนี้คุณยังสามารถอัปเดตนาฬิการุ่นใหม่ๆ และแคมเปญดีๆ ผ่านทาง Facebook และ Instagram ของ IsseyMiyake Watch Thailand ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับ Behind the Genius รายการที่คุณจะได้อัปเดตทุกเรื่องราว ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องลึกของนาฬิกาแบรนด์ดีไซน์ระดับโลก IsseyMiyake ได้ใหม่อีกครั้งใน อี พี ต่อไปนะคะ